ตาเจ็บเหรอครับโอ้เจ็บตาข้างหนึ่งเหรอครับลูก เจ็บตาข้างหนึ่งเหรอครับ แม่หยอดยาให้แล้วนะครับลูก แม่หยอดยาให้แล้วนะเจ็บมากไหมลูก เจ็บมากไหมลูกทำหน้าสิเนี่ย โอ้เจ็บตา โอ้ตาไปโดนอะไรมาลูก อืมไหนบอกแม่สิไหนบอกแม่ก่อนไหนบอกแม่ก่อนครับตาไปโดนอะไรมาลูกดูทำตาสิเนี่ยโดนอะไรมาลูกตาที่ออกเที่ยวกันวันนั้นน่ะ ออกไปเที่ยวกันวันนั้นตาไปโดนอะไรมาบอกแม่สิ โดนอะไรมาลูก ฮะ แอบหนีเที่ยวกันน่ะวันนั้นน่ะไปถึงไหนมา ไปถึงไหนมาครับลูก ฮะ บอกแม่ก่อนตอบแม่สิว่าไปไหนมา เนี่ยตาถึงได้เจ็บแบบนี้ไงลูก ฮะ โอ้เจ็บตาข้างหนึ่งเหรอลูก เจ็บตาข้างหนึ่งโอ้ต้องหลับตาไว้ข้างหนึ่งโอ้แม่หยอดตาให้แล้วนะครับ โอ้เจ็บมากเลยเหรอลูก โอ้เจ็บมากเลยเหรอครับลูก โอ้เจ็บขนาดไหนลูก เจ็บขนาดไหน โอ้ไม่พูดไม่จา วันนี้ไม่ยอมพูดจาเลยเหรอครับลูก ตอบไม่ได้เพราะมันเจ็บมากใช่ไหมครับลูกใช่ไหมลูกตาเนี่ย หืมต้องหลิ่วตาข้างหนึ่งเลยเหรอครับลูกมันถึงขั้นขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันบวมเหรอลูก อ๋อมันบวมบวมมันไปโดนอะไรมาล่ะเนี่ย หนีเที่ยวกันน่ะไปถึงไหน หน้าบ้าน ไปหน้าบ้านกันเหรอแล้วไปโดนอะไรมาไปโดนไม้ทิ่มตามาหรือไงลูก โอ้ ไม้ทิ่มตามาโชกุนพาไปใช่ไหมลูก โอ้โชกุนกับข้าวต้มใช่ไหมลูก โอ้ โอ้ไม่เอาแล้วไม่คุยละโอ้โชกุนกับข้าวต้มพาไปนั่นน่ะ นั่นน่ะนอนเอาแรงกันน่ะ อืม โชกุนกับข้าวต้มพาไปเหรอลูก โชกุนข้าวต้มพาหนูไป หนูเลยไปกับเขาใช่ไหมลูกเลยไปกับน้องใช่ไหมลูก ฮะ โอ้ไปกับน้อง ไปกับน้องเหรอลูกน้องพาหนูไปเหรอลูก โอ้ไปกับน้องเลยตาเจ็บกลับมาเลย โอ้ เลยตาเจ็บกลับมาเลยเหรอลูก น้องพาไปเหรอลูก อืม น้องพาไปตาเจ็บ ดูดผ้าเหรอโอ้คนเก่งแม่ดูดผ้า อืม อ่ะอันนี้ก็จะทำมั่งอ่านี่ก็จะทำมั่ง อ่ะจะทำยังไง อ่ะเลียดูดไม่เป็น ต้มดูดไม่เป็นอืม ต้มเลียเอาโอ้ต้มดูดผ้าไม่เป็นเหมือนเหมือนพี่มังปอนเลยเลียเอา โอ้ มังปอนงงเลยทำอะไรต้ม เขาจะดูดผ้าแล้วจะมาเลียทำไม โอ้ คนเก่งของแม่ดูดผ้าเหรอครับลูก ตาหายเจ็บแล้วล่ะครับหยอดยาหายเจ็บแล้วครับผม อืม ต้มอยากจะลองดูดมั่งเหรอลูกดูดไม่เป็นเหรอลูก โอ้ต้มดูดไม่เป็น อ่ะดูบังปอนไว้ดูบังปอนไว้ พี่บังปอนไว้พี่บังปอนดูดยังไง เขาดูดกันยังไงโอ้คนเก่งของแม่ลูก คนเก่งของแม่ ต้มมองต้มสงสัยบังปอนดูดผ้า <laughs> แล้วต้มนั่งมอง ต้มนั่งมองโอ้ย